ให้ทุกคนวันนี้จอยพามาชมบ้านของจอยเองนะคะ ที่สวยแบบสวยแบบบ้าที่สุดนะคะ <laughs> ก็คือหมู่บ้านบางกอกบูเลอวาร์ดพุทธมณฑลสายสี่นะคะ อันนี้เป็นถนนใหญ่เลยค่ะ ถนนใหญ่สายสี่เลย แล้วก็พอเข้ามาจากหมู่บ้านเนี่ยหมู่บ้านเนี่ยมีประตูแบบ อัตโนมัติอ่ะสองชั้นเลยนะคะ แล้วก็เข้ามาปุ๊บจากถนนใหญ่บ้านเราอยู่ถนนเมนเลย แล้วก็อยู่หลังต้นๆของโครงการเลยนะคะ ถนนกว้างใหญ่ไพศาลตามนี้ที่เห็นเลยค่ะ มีรถจอดอยู่นี้แม้จะจอดสองข้างนะคะ ก็ยังสวนกันได้อย่างสบายอีกนะคะอ่ะแล้วก็เข้ามาเลย ส่วนกลางเราจะอยู่ที่รถคันนั้นค่ะ คือสระว่ายน้ำกับฟิตเนสเดินเลยไปแค่สามหลังนะคะ ถัดจากบ้านอีกสามหลังก็ถึงส่วนกลางเลยนะคะ แล้วก็หน้าบ้านเราก็สวยงามแบบนี้ แล้วก็เริ่มต้นที่พื้นเลยนะคะคอนกรีตสแตมป์แล้วก็เป็นคอนกรีตสแตมป์ที่ออกมาจากในบ้านนะคะ ออกมาสวยยันหน้าบ้านเลย ก็คือเสมอกับแนวฟุตบาทกันเลยทีเดียวนะคะะดูบ้านหลังอื่นก็เดินเดิมนะคะ เราทำมาแบบว่าเหลือๆเหลือๆไม่ใช่ตังเหลือนะแบบสวยๆความสวยเหลือๆเข้ามาปุ๊บในตัวบ้านนี่จอดรถได้สองคันนะคะ แล้วก็เป็นสองคันที่อยู่ในร่มเรียบร้อยเลย พระอาทิตย์ออกฝั่งนี้ พระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ เพราะฉะนั้นในสวนบ้านเราเนี่ยก็จะร่มตอนบ่ายไปเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพาไปเวียนดูรอบบ้านกันเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะมี สายไฟเอาไว้เผื่อเธออยากจะติดเครื่องประตูอัตโนมัติเนาะก็ค่อยติดเอาทีหลังเองนะคะเอง <laughs> แล้วก็หน้าบ้านก็มีการจัดสวนแล้วก็มีสวนเป็นหินแล้วจะได้ดูแลทำความสะอาดง่ายแค่รดน้ำแค่ตรงนี้เองก็สวยเลย ตรงนี้ก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายไม่ต้องเป็นหญ้านะคะ อ่าส่วนฝั่งนี้จอยจัดสวนสวยสไตล์จอยไว้ให้แล้วนะคะ ไม่ผิดหวังเลยดูดีงาม พอเดินเข้าทางมาหน้าบ้านมาใช่ไหมคะพอมองมาฝั่งนี้ก็สวยเลย มีต้นเข็มมีสีแดงสีเขียวแล้วก็มีสนามหญ้าสวยงามแบบนี้ ตรงนี้ใต้ชายคานะคะทำเป็นสวนหินเอาไว้ให้ดูแลทำความสะอาดง่าย ๆ แล้วก็ดูแลต้นไม้ง่าย ๆ ตรงนี้เราอยู่ในบ้านนะคะ มันจะเป็นโซนแบบโซนทานข้าวอะไรเงี้ย มองออกมาก็จะมีพุ่มสวนสวยๆแบบนี้ แล้วก็มีทางเดินรอบตัวบ้านไปเลยจ้ะ ในบ้านเราไม่มีอะไรจะโม้มากไง ก็เลยโม้รอบบ้านนะคะ พอมองมาจากนอกบ้านหน้าบ้านเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งที่สวนสวยๆอีก พอหลังบ้านเราไม่ค่อยได้ดูแลอะไรใช่ไหม ก็จะทำเป็นสวนหินทางเดิน จะได้สวยแบบอยู่ยงคงกระพันนะ ถ้ามันเป็นหญ้าเป็นต้นไม้ก็ มันก็จะมีระยะเวลาของมันที่เราต้องดูแลใช่ไหม ก็ทำเป็นแบบนี้ไปเลย แล้วก็ลานซักล้างของฉันอีกแล้วจ้ะ เธอก็ซักผ้าเลย จะตั้งเครื่องซักผ้าตรงนี้ก็ได้นะ เออ แล้วก็ตากผ้าตรงนี้ได้เลย กว้างเลย เป็นกระเบื้องแล้วก็ทำความสะอาดง่าย ตรงนี้เป็นส่วนของครัวด้านใน เดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีนึงนะคะ แล้วก็รอบตัวบ้านเนี่ยจอยติดไฟไว้ให้แล้ว เป็นไฟนีออนหนึ่งหลอดสองหลอดแบบหลอดยาวๆเลย หลังบ้านเธอจะได้เปิดไฟแล้วก็เห็นสว่างสว่างชัดๆนะคะ ส่วนห้องนี้ Amazing จิงกระเบล อันนี้คือห้องแม่บ้านที่อยู่ภายนอกตัวบ้าน เดี๋ยวเราค่อยๆไปดูกันเนาะ เดี๋ยวเราเวียนรอบบ้านแล้วก็ออกมาดูกันอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็อันนี้ก็แท้งใหญ่โตนะคะ ปั๊มน้ำสามร้อยห้าสิบวัตต์ น้ำพุ่งกระฉูดชนะเลิศไปเลย อ่ะ แล้วก็นี้รอบตัวบ้าน จบแล้วมาจบที่หน้าบ้าน ฝั่งทางนี้ก็จัดสวนสวยไว้ให้อีก เวลาเข้ามองเข้ามา จากนอกบ้านหรือว่ากำลังเข้าบ้านอย่างเงี้ยก็จะได้ร่มรื่นมีสีเขียวเออทุกอย่างนี่คิดไว้อย่างดีแล้วนะคะ ให้ทุกคนเนี่ย ภูมิใจในการเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ก็คือพวกเธอที่กำลังดูอยู่นั่นเองนะคะไปเข้าบ้านแล้ว เวียนรอบสองขึ้นบ้าน ตรงนี้เมื่อก่อนเขาเป็นทรายล้างนะ แล้วก็เป็นแบบเออเป็นตะไคร่ตะไคร่อะไรเงี้ยแล้วจอยก็ไม่ปลื้มใจก็เลย เป็นปูกระเบื้องไปเลยอ่ะเชิญเข้าบ้านค่ะ ประตูหน้าบ้านกว้างขวางเข้ามาปุ๊บเป็นการปูกระเบื้องแกรนิโต้ใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็ฝาผนังเนี่ยติดวอลเปเปอร์เอามาดูใกล้ๆวอลเปเปอร์ใหม่ทั้งหมดเช่นกัน ยาวลงมาถึงข้างล่างนี่ก็เป็นบัวใหม่เช่นกันนะคะ เออสวยจริงๆ ดูดีนะ แล้วก็ มีมุ้งลวด มีบานมุ้งลวดด้วยเวลาเธอจะได้แบบเปิด เปิดประตูระบายลมเข้า เนาะอากาศอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมพอมองออกไปนอกบ้านก็จะมีพุ่มสวนสวยอยู่ปึ๊บแล้วก็ฝั่งนี้ก็ หลังบ้านนะคะ บ้านหลังนี้ดูแล้วมันกว้างถูกไหมเพราะว่ามันบ้านหลังใหญ่มากสองร้อยหกสิบสองตารางเมตรเลยพวกเธอแล้วก็สามนอนสี่น้ำอันนี้ยังไม่รวมห้องน้ำห้องนอนแม่บ้านนะอ่ะแล้วก็พาไปดูต่อนะคะ ตรงนี้ก็เป็นประตูลงจอดรถเรานะคะแล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำล่างเชิญชมห้องน้ำล่างได้เลย แล้วก็พอถัดมาจากห้องน้ำปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะคะก็สามารถจะทำซิงค์ครัวอะไรออกแบบได้เองเลยอีเกียจะว่าอีเกียสวยมากโฮมโปรก็โอเคนะคะแล้วก็ไปแบบติดตั้งตรงนี้เลยจะฮูดดูดควันจะอะไรก็ได้เป็นสองฝั่งฝั่งนี้ก็เคาน์เตอร์เตรียมอาหารก็ได้นะคะสำหรับแม่บ้านทั้งหลายนะคะที่มีฝีมือปลายจวักซึ่งไม่ใช่ฉันนั่นเองนะคะ <laughs> เชิญเลยแล้วก็อันนี้คือห้องนอนแล้วก็ห้องน้ำแม่บ้าน ถ้าห้องนี้อ่ะไม่ได้มีแม่บ้านมาใช้งานจริงอ่ะเราก็จะทำเป็นห้องเก็บของเก็บกระเป๋าเดินทางหรือว่าเป็นกล่องอะไรต่างๆที่เราไม่ได้ใช้ก็ได้บ้านเราจะได้ สวยงามเรียบร้อยเป็นระเบียบนะคะ เออห้องนี้ก็อเนกประสงค์อยู่นะจอยชอบอยู่นะ มันเก็บของอะไรได้แบบไม่ต้องเอาไปไว้ในบ้านมันจะดูบ้านเราเรียบร้อยสวยงาม นั่นกลับเข้ามาเดี๋ยวจะพาขึ้นข้างบน นะคะ อันนี้เป็นห้องเก็บของใต้บันได มีห้องอีก น่ารักน่ารักอยู่แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เป็นโถงบันได ข้างบนเรานะคะเดี๋ยวพาขึ้นมาดูข้างบนก่อน พื้นชั้นสองนะคะเป็นพื้นกระเบื้องยางทำใหม่หมดทั้งบ้านเลยค่ะทั้งชั้นสองเลยแล้วก็ไฟดวงนี้นะถ้าเธอชอบแบบว่าหน้าบ้านใช่ไหมนี่คือหน้าบ้านเราแล้วมีระย้าลงมาสวยๆก็เอาไฟโคมดาวไลท์เนี่ยออกแล้วก็ติดตั้งโคมระย้าได้เลยสวยไปอีกพอขึ้นมาข้างบนก็จะมีโถงอเนกประสงค์อ่ะเข้ามาดูเข้ามาดู เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสตรงนี้ตั้งโซฟาห้องหนังสือห้องพระห้องไลฟ์สดอะไรได้หมดเลยนะคะตรงนี้แล้วก็เราจะไปดูห้อง master เราก่อนนะคะห้อง master อยู่ฝั่งนี้นะคะ นี่ กว้างขวางโออาไปชมหน้าบ้านกัน ระเบียงนี่ปูกระเบื้องใหม่นะจ๊ะ แล้วก็กระจกกันตกอันนี้ก็ทำใหม่เพราะว่า ถ้าของเดิมหน้าบ้านจะเป็นเป็นเหล็กแบบนั้น แอบแต่เราอยากให้แบบบ้านเรา modern แล้วก็สวยที่สุดนะในระนาบแถวหน้าตรงนี้นะคะ ให้บ้านเราสวยที่สุดแล้วก็หันมาแบบชมชื่นชมคุณจอยไม่ชื่นชมเจ้าของบ้านคนใหม่นะคะ ก็เนี่ยออกมาสวยแบบนี้แล้วก็ดูหน้าบ้านไม่ตรงไม่ตรงกับใครเลย เออถนนก็กว้าง รับเพื่อนฝูงแบบว่าเป็นยุยญาติเยอะกี่คันกี่คันก็จอดไปเลยจ้ะ นี่ก็เป็นผง เตียงนอน ทีวงทีวี ตรงนี้ก็จัดเป็นโต๊ะแต่งหน้าแต่งอะไรได้อีกนะคะ แสงธรรมชาติ อ่า แล้วก็ฝั่งนี้ ตรงนี้มี walk in closet ได้จ้ะนี่ตู้แบบอลังการไปเลยยาวไปเลย เก็บเสื้อผ้าให้จัดเต็มให้จุใจไปเลยค่ะ ก็ห้องน้ำใน ห้องนอนห้อง master เรา มีกระจกกั้นอาบน้ำเรียบร้อย แล้วก็ฝักบัวอันใหญ่โตโออาอาบน้ำแล้ว สะใจดีนะคะ ไปดูห้องนอนเล็กกัน ห้องเอ้ยห้องนอนบ้านนี้นะคะ ดีตรงที่ว่าทุกห้องนอนเนี่ยจะมีห้องน้ำเป็นของเขาเองอืมเลิศไปดูห้องนอนหน้ากันก่อนนะคะ ห้องนอนหน้าบ้านนี่ ก็ขนาดสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วก็เป็นห้องที่กว้าง ไม่ได้แบบบางบ้านออกแบบเป็นห้องแนวนอนแบบ สี่เหลี่ยมแนวนอนอ่ะแล้วก็แคบๆใช่ไหมแต่ตรงนี้คือเราจะทำตู้เสื้อผ้าทำอะไรก็แบบกว้างขวางเลย แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้ำของห้องนอนหน้านี้นะคะ สวยจริงๆ สวยจริงๆ ไปดูห้องนอนห้องหลังกันนะคะ ห้องนอนห้องหลังก็จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบนี้อีกแล้ว กว้างขวางเพียงพอใช้อะไรนอนได้สบายนะคะ แต่งมีตู้เสื้อผ้าได้พร้อมด้วยเออ เหลือๆเหลือๆนี่เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือห้องสามนอนของชั้นสองทั้งหมด เดี๋ยวเราลงไปเจอข้างล่างกันนะคะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ บางกอกบูเลอวาร์ดพุทธมณฑลสายสี่นะคะ ขนาดพื้นที่ หกสิบเอ็ดจุดสาม ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยในตัวบ้าน สองร้อยหกสิบสอง ตารางเมตรนะคะ เป็นแบบ สาม นอน สี่ น้ำ ยังไม่รวมห้องนอนกับห้องน้ำแม่บ้านนะคะอ่ะเสร็จแล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ ราคาดีมาก คือจอยกัดฟันมากนะคะ เพื่อที่จะบอกราคานี้เพียงแค่ สิบเอ็ดจุดเก้าเก้า ล้านเท่านั้นเองนะคะ ถ้ามีข้อมูลอะไรที่จอยยังไม่ได้ให้ไปก็สามารถติดต่อถามไถ่หรือโทรมาหาจอยได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด แปด เก้า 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 สาม หก ไว้เจอกันใหม่บ้านหลังหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ